เศรษฐกิจการเมืองนะคะของประเทศไทยจากมุมมองของนักวิชาการนะคะทางด้านประธานสถาบันการสร้างชาติมีการกล่าวปาฐกถาพิเศษค่ะเสนอเจ็ดยุทธศาสตร์ที่จะนำประเทศสู่ความยั่งยืนทางเศรษฐกิจรวมถึงการเมืองที่มีเสรีภาพและเสถียรภาพค่ะ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นักวิชาการอาวุโสมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในฐานะประธานสถาบันการสร้างชาติได้กล่าวปาฐกถาพิเศษนำเสนอเจ็ดยุทธศาสตร์ฝ่าวิกฤตชาติเพื่อนำพาประเทศสู่ความเป็นอารยะเศรษฐกิจมั่งคั่งและยั่งยืนสังคมหลากหลายและสมานฉันท์และการเมืองมีเสรีภาพและเสถียรภาพศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงศักดิ์ได้เสนอยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนสู่ประเทศรายได้สูงโดยพัฒนาเป็นเมืองหลวงโลกในสี่ด้านค่ะคืออาหารท่องเที่ยวสุขภาพและการอภิบาลคนชราตั้งเป้าสร้างรายได้ สิบ ล้านล้านบาทการนำเข้าทุนมนุษย์ หนึ่ง ล้านคนโดยให้นำเงินมาลงทุน หกสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาทแลกกับสิทธิพิเศษด้านการอยู่อาศัยและการทำงานการดึงดูดการลงทุนด้านเซมิคอนดักเตอร์เช่น ที เอส เอ็ม ซี ของไต้หวันเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมต้นน้ำการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจย้ายแรงงานออกจากภาคเกษตรและพัฒนากลไกกลไกไกล่เกลี่ยความมั่งเกลี่ยความมั่งคั่งค่ะศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงศักดิ์ยังเสนอนะคะว่าการศึกษาต้องสร้างคนให้เป็นคนดีเก่งกล้าไม่ใช่เน้นความเก่งด้านเดียวพัฒนาการศึกษาด้วยฟินแลนด์และฮาร์วาร์ดโมเดลสถานศึกษาทุกแห่งต้องยกระดับให้เข้าเกณฑ์มีมาตรฐานเทียบเท่าโรงเรียนชั้นดีแต่ส่งเสริมให้แข่งขันกันพัฒนาให้มีคุณภาพโดดเด่นสูงสุดให้ได้การออกแบบการศึกษาเพื่อพัฒนาคนให้เต็มศักยภาพด้วยระบบโมดูลการศึกษาตลอดจนส่งเสริมการศึกษาตลอดอายุขัยค่ะ
เราต้องการให้ภาคประชากิจยิ่งใหญ่เราต้อง เสริมสร้าง ผู้ลุกขึ้นประกอบการใดๆมีเป้าหมายเพื่อสังคมอยู่ข้างหลังมัน ไม่ใช่มีเป้าหมายเพียงเพื่อกำไรความร่ำรวย ซึ่งเป็นเรื่องที่ สามัญมากที่โลกทั้งโลกเขาทำกัน ทำไมเราไม่เอาส่วนของสิ่งที่เรามีความสามารถ ที่ผลักดันกิจการทั้งหลายไม่ว่าเป็นภาคธุรกิจไม่ว่าสินค้าบริการใดโดยคำนึงว่ามันจะมีผลลัพธ์ต่อประเทศชาติจริงๆผมต้องการผู้ประกอบการเพื่อประเทศชาติจำนวนมากทั้งภาครัฐกิจธุรกิจประชากิจ เพื่อภาคประชาชนจะยิ่งใหญ่
นอกจากนี้นะครับยังเสนอให้ปฏิรูประบบประกันสุขภาพเป็นระบบร่วมจ่ายตามความสามารถและพฤติจูงใจให้คนร่วมจ่ายเพื่อให้ได้รับบริการที่ดีขึ้นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์จากการรักษาสุขภาพสู่การดูแลสุขภาพอย่างครอบคลุมทั้งด้านกายใจ จิต การดูแลตั้งแต่ก่อนเกิดจนถึงตาย ครอบคลุมบริการทุกระยะ ตั้งแต่การป้องกันจนถึงดูแลระยะสุดท้าย การส่งเสริมสุขภาพในทุกพื้นที่และทุกบริบทในชีวิต และการพัฒนาประเทศไทยให้เป็น Blue Zone แห่งที่ หก ของโลก และเป็น Golden Zone ในที่สุดครับ
และสุดท้ายค่ะ ประเทศไทยควรทำให้การสร้างความปลอดภัยทุกประเภทเป็นวาระแห่งชาติ ทั้งความปลอดภัยจากการบริโภค อาชญากรรม ภัยพิบัติ อุบัติเหตุ ความรุนแรง อบายมุข ยาเสพติด การพนัน การหลอกลวง และเอาจริงเอาจังในการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม เพื่ออำนวยความยุติธรรมโดยไม่เลือกปฏิบัติ หรือมีหลายมาตรฐาน นอกจากนี้เราควรกำหนดจุดยืนความเป็นกลางแบบไทยในเวทีโลกโดยการร่วมมือกับทุกขั้วที่ทำให้ไทยได้ประโยชน์สูงสุด และการรับประกันว่าจะผลิตและส่งมอบอาหารให้โลกในยามวิกฤตค่ะ
ระดับสูงเพื่อการสร้างชาติ